สวัสดีค่ะ พบกับช่องสาระดีโดยพี่ทิพย์ วันนี้พี่ทิพย์ได้รวบรวม เจ็ดสิบ รายชื่อเล่นลูกสาว แบบไทยโบราณ หรือว่าไทยแท้ๆเลยนะคะ เรียกขานน่ารักไม่ซ้ำใคร มาแนะนำค่ะ โปรดกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามรายชื่อใหม่ๆกันอีกนะคะ เชิญรับชมค่ะ นุ่ม ขิง น้อย น้อง เรียม นาง เนียน จัน ไหม หม่อม ม่อม เมย เดือน เพ็ง พูน พิมพ์ แต้ว แต๋ว ตอง ตุ่น แตน แป้ง จอม เจียม นิ่ม แจง ช้อย เผา พิษ พัน แป๊ว แอ๋ว ปอง ปาน ชื่น สี สาว แพง เอื้อย เอื้อง แป๊ด แพน เชย ผัน จีบ ยิ้ม ผิว แป้น สวย พอง ชม นวล มน จิต แตน นาค เตือน แจ่ม เนย สาย เจียน จุก จวง พวง หลิง มา ม้วน จง แช่ม หวี ค่ะ ถ้าได้เติมคำว่าแม่นางเข้าไปนำหน้าก็คงจะน่าเอ็นดูมากเลยค่ะ พบกับช่องสารดีโดยพี่ทิพย์ต่อไปนะคะ และกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจกันค่ะ สวัสดีค่ะ